ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเฮียเหมียวเปรี้ยวทีนนะครับ จะมาเล่นเกม Egypt Book นะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานนะครับ ไม่สนับสนุนให้เด็ก และเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่เล่นการพนันนะครับ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ เห็นเขาว่ากันว่านะครับเกม Egypt Book นะครับเป็นเกมที่แตกยากแตกยากมากๆนะครับของค่าย พี จี นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่น bet ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ โดยการซื้อ feature นะครับ หรือว่า free spin นะครับ ก็วันนี้เอาทุนเข้ามานะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวลองไปซื้อ feature กันเลยนะครับ ซื้อ feature เนี่ยเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไปครับ ได้ scatter มา สี่ ตัวนะครับ สไตล์ผมก็คือผมจะไม่เลือก เอ่อ จำนวนตัวคูณเองนะครับ ผมจะให้ทางเกมมัน random ให้นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ไปครับ หมุน สิบห้า ครั้งนะครับ เริ่มต้นจากคูณหนึ่งนะครับ ว้าว ตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ สองรอบไปไวแล้วครับ สามรอบติด โอ้ย สามรอบสามยังพอมี พอมีได้เข้ามาตู้ๆหน่อยนะครับ อือหือ แตกยากจริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับ โถ สงสัยจะจริงอย่างที่เขาว่านะครับ เพิ่งได้มา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ไปครับ ยังมีโอกาสหมุนอยู่อีก เจ็ด รอบนะครับ ไปดูกันเลย สวยงาม มา แบบนี้ต้องมา มาไหม อืม พอได้อยู่นะครับ สองพันหนึ่ง นะครับ ซื้อไปทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อืม โอ้โห ตัวคูณน้อยไปหน่อยนะครับ โอเคครับผม หมุนได้ห้ารอบนะครับ ไปครับ โอ้โห อย่างนี้แจ่มนะครับ หมื่นฟ้า เอ็ดเค เข้าโหดๆไปเลย อือหือ ผมไม่เชื่อแล้วครับว่าเกมไหนที่บอกแตกยากนะครับ อืม เกมนี้แตกมาหมื่นแล้วนะครับ Super Mega Win นะครับ สำหรับเกม Egypt Book ของค่าย พี จี นะครับ มาอีกแล้ว สิบลงแถวหน้า ไม่ได้นะครับ แถวสามดันว่าวนะครับ ไปครับ ทีสุดท้ายนะครับ ว่าวนะครับ โอเคครับผม ก็ถือว่ากำไรนะครับ หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับการซื้อฟีเจอร์รอบนี้นะครับ ไปครับ ซื้ออีกครับ ผมเป็นคนชอบแบบว่า เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ต้องแบบว่าแตกหนักๆโชว์หน่อยนะครับ ไม่รู้จะแตกหรือเปล่านะครับ แรนดอมอีกครับ ผมว่าการแรนดอมเรา มีโอกาสฟุกได้ตัวคูณกับจำนวนหมุนเยอะนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเป็น standard นะครับ ดูครับ อุ้ย คูณสี่ร้อย บวกสี่ร้อยนะครับรอบนี้ อืม ตายแล้วว่าวสองสามทีแล้ว โอ้ ไป ไปเรื่อยๆ อืม จะขาดทุนไหมเนาะรอบนี้เนาะ ฮึ โอเคมาอย่างนี้ค่อยชั่ว อืม โอ้ย สิบลงแถวสาม วายมาแบบนี้ก็สวยสิ อืม แม่ มันก็ยังไม่ค่อยเป็นน้ำเป็นเนื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังดีนะครับ ยังไงก็ยังเป็นเมกะวินนะครับ ไปครับ โอ้ รอบนี้ขาดทุนนะครับ เอาลองดูอีกสักรอบนะครับ แรนดอมเหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรนะครับ เผื่อว่าบางทีมันจะได้ หมุน สามสิบ คูณสิบ อะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โห หมุนห้า อย่าบอกคูณหนึ่งนะ โอ้โห หมุนห้ารอบ ถ้าว่าวสามรอบนี่โอกาสเกิดยากมากเลยครับ บอกเลย ว่าวไปแล้วหนึ่ง ว่าวไปแล้วสอง ว่าวไปแล้วสาม ว่าวไปแล้วสี่ เฮ้ยบ้าไปแล้ว ซื้อฟีเจอร์ว่าวห้ารอบ เชี่ยอะไรเนี่ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ หืม งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับเนี่ย อะไรของเขาอะ หมุนห้ารอบว่าวห้ารอบในฟีเจอร์อะ งงในงงเลยครับ เจแถวสามหน่อย ไม่มา สวย สิบลงแถวหน้า ไม่มีอีก ตายแล้ว เดี๋ยวจบรอบนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนธรรมดาก่อนนะครับ แล้วค่อยซื้อฟีเจอร์ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ work นะครับ ต้องหมุนหลอก bot มันก่อนนะครับ หมุนหลอกตัวเกมมันก่อน ซื้อฟีเจอร์ไป เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เพิ่งได้มา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ คุ้ม คุ้มจัด โธ่ หนึ่งพันแปดร้อย เอามาทำอะไร หมุนธรรมดายังเข้าดีไปครับ อืม เอาทุนมา หกหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้ ดูสิ มันจะได้หรือมันจะเสีย แต่ตอนนี้เสียแล้วครับ ห้าพัน นะครับ ไปครับ ซื้อฟีเจอร์ scatter มาสักหกตัวได้ไหม มาห้าแล้วครับ ขออีกตัวเดียว ไม่ได้นะครับ นะ แรนดอมดูอีกครับ หมุนสิบสองนะครับ ตัวคูณเป็นไงครับ โอ้โห ทุเรศมากเลยครับ คูณหนึ่ง เราเลือกเองก็ดีกว่านะครับ เคแถวสอง สวย Super Mega Win นะครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ ไปครับ สวยงามครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาพอมีอยู่ครับ อือหือ แจม อือหือ ที่เหลือว่าวหมดเลยก็ไม่ไหวนะครับ ซื้ออีกครับ ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีครับ เราเลือกเองดีกว่านะครับ ผมว่า ให้มันเลือกให้แล้วแบบมันเอาเปรียบเราเหลือเกิน อืม ว่าวสองรอบแล้ว โห ว่าวห้ารอบติด ใครจะเชื่อ หกแล้วครับ เจ็ดแล้วครับ อ๋อ เจ็ดไม่ว่าวได้สามสิบบาทนะครับ วายแถวแรกหน่อย ไม่มา อือหือ ใครจะเชื่อ ว่าซื้อฟีเจอร์ เจ็ดพันห้าร้อย ตอนนี้เพิ่งได้ สามร้อย สวย อืม ตายครับรอบนี้ขี้เหร่สุดเลยนะครับ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ อืม โห ซื้อฟีเจอร์ได้พันสอง งงในงงเลยครับ เดี๋ยวให้มันเลือกให้อีกทีแล้วกันนะครับ ขอลองเล่นอีกสักสองทีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง รอบนี้เราอีกสองรอบนะครับ ก็ ถ้าเสียก็ยอมเสียแล้วครับ ถือว่าวันนี้เราดวงไม่ดีนะครับ พอคูณเยอะก็ไม่ค่อยแจกนะครับ ไปครับ ได้มาสามพันสองแล้วครับ ดูว่ารอบนี้จะขาดทุนหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าสูสีนะครับ เพราะตอนนี้ก็ได้มา สี่พันแปดร้อย แล้วนะครับ ขาดทุนเฉยเลยรอบนี้ เกมนี้แตกยากสมชื่อนะครับ สงสัยเราไม่ใช่คนอียิปต์อะครับ เลยแตกยากนิดนึง ดูดิครับ ซื้อฟีเจอร์แล้วขาดทุนตลอดเลยครับ สงสัยลืมเปิดออโต้นะ ลืมเปิดเทอร์โบนะครับ ไปครับ ทีนี้ต้องอีกทีนึง พอแล้วครับ เสียก็เสียครับ จะได้หรือจะเสียยังไม่รู้ครับ เผื่อรอบนี้จะแตกสักห้าหมื่นนะครับ ตัวคูณ เออ สิบคูณสิบ ว้า เอ้า เข้าฟีเจอร์อีกห้า สวยดิอย่างเงี้ย โห แต่ก็ว่าวหมดเลย ห้าทีก็ไม่ได้นะ โอ้ แย่ครับ แย่ อืม ไป สวย มาไหม ไม่มา เมกะวินนะครับ แต่เกมนี้ผมว่าภาพมันสวยดีนะ อ้าว เคมา อืม ผมว่าภาพมันสวยแล้วแบบว่าเขาทำแบบ เอฟเฟกต์ดีอะครับ น่าเล่นนะครับ ก็ลองหาเล่นกันได้นะครับ ส่วนใครจะเล่นค่ายเดียวกับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองกดดูที่คอมเมนต์ แล้วก็ตรง อุ้ย หกพัน งงเฉย มาไงเนี่ย เท่าไหร่กัน เท่าไหร่ เท่าไหร่ หกพัน เท่าไหร่ รอบนี้ ไปครับ ไปยาวๆนะ ไปยาวๆ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ยังชั่ว มันต้องแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาแตกอะไร โอ้ พันสอง โอ้ สวย ไปครับ หมุนอีกสี่รอบ ตอนนี้คูณยี่สิบนะครับ อย่างนี้แจม ไปเรื่อยๆครับผม หมุนอีกสามรอบ ตอนนี้บวก หมื่นแปดพัน แล้วนะครับ สำหรับฟีเจอร์รอบนี้นะครับ มาลูก ทีสุดท้ายต้องหวังว่าจะไม่ว่าวแล้วนะ โอเค ทีสุดท้ายไม่ว่าวแต่ได้น้อยนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ รอบนี้สำหรับการซื้อฟีเจอร์ bet ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับผมก็ตามที่สัญญานะครับ ก็เดี๋ยวเล่นอีกรอบนึงนะครับ วัดได้วัดเสียไปเลยนะครับ เพราะตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ scatter ขอสักสิบตัวได้ไหมครับ คงจะยากนะครับ เขย่าไม้เท้าไม่ให้เราได้หรือเปล่าเนี่ย ลองดูครับ วัดไปครับ ถ้าเสียก็เสียแค่ สามพัน สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าได้ก็อาจจะได้หลายหมื่นนะครับ โอ้อย่างนี้โอกาสได้ยากนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ถือว่าเราดวงไม่ดีนะครับ ไปครับ อีกสี่รอบนะครับ อีกสี่หมุน อืม เกมนี้เป็นเกมที่แบบเล่นแล้วเหนื่อยนะครับ มันน้อยครับ เวลามันแตกแล้วมันแตกน้อย ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ก็ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอ้ ซื้อฟีเจอร์รอบนี้ได้มา สามพัน กว่านะครับ ก็ถือว่าวันนี้ไม่ขาดทุนนะครับ ก็มีกำไรนิดหน่อยนะครับ ก็แต่ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปัดเศษหน่อยครับ